วันไหนอยู่บ้านมินก็จะกินมือนั่นแหละ แต่ว่าเวลาไปข้างนอกก็ขอกินช้อนนิดนึง ลูกเนียง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับข้าวของเมื่อวานนะคะ อันนี้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่นี่เลยคากิค่ะ ขาหมู ใส่ขาหมูนี่ ยังเหลือถ้วยเบ้อเริ่มเลย วันนี้จะจัดการให้หมด ผักกระโดน ผัก เขาเรียกนะ ผักกระโดนแล้วก็ มินชอบนึกไม่ออกอะ ใบบัวบกค่ะ มะระขี้นกจากเมื่อวาน น้ำพริกปลาร้ามะขามเปียกสมุนไพรนะคะ แล้วก็ ผักลูกนงลูกเนียงค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยนะคะวันนี้ นี่เลย น้ำพริกนี่กินเยอะไม่ได้เลยนะ คือคู่กับหน่อไม้นี่คือเผ็ดแบบ เผ็ดมาก วันนี้พอดีจะไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องฟอกอากาศ ก็เลยแบบกินช้อน ลูกเนียง นี่ขนาดเพิ่งเริ่มกินนะเนี่ย เผ็ดละ ยอดกระโดนค่ะ หอม มิ้นใส่ขะแหนงหน่อไม้ไปด้วย ลงคอมาก มิ้นยังมีเสลดที่คอเวลากินอะไรร้อนๆแบบมันสดชื่นมาก แบบมีคนแนะนำให้ไปทำมาแกงส้ม เอาไปทำ อะไรไม่รู้หลายอย่างเลย เมนูนี้ <coughs> เด็กๆชอบมาก หวานหน่อไม้สดค่ะ เป็นน้ำพริกที่แบบโคตรเผ็ดเลย แตงไทยอ่อน แตงไทยอ่อนนะคะ จะมีรสชาติที่อร่อยกว่าแตงทั่วไป จะมีความเนื้อแน่น เนื้อแน่นกว่า หอมหวานกว่า เขาบอกว่าเวลาแก่ ไปทำขนมค่ะ เขาบอกจะหอมหวานอร่อยมาก ที่มินกินแบบนี้ไม่ใช่เลยนะมินกินไม่หมด อันไหนที่มิน โซนอะมินมั่นใจว่าแบบ มินกินหมดไง ใครชอบกินกระดูกอ่อนแบบนี้มั้ง อร่อยมาก จริง เวลาเลือกนะเลือกไอ้ที่แบบเอ็นมันเยอะๆหน่อยอะ เสียงการ์ตูนดังมาก เดี๋ยวไปซื้อเอ็นแก้วหมูอะค่ะ เอามาแกง ไปดูวิธีทำใน YouTube มา ไม่สะใจช้อนเนี่ย ก้อนนี้เนื้อเยอะมาก จริงๆไม่ค่อยชอบก้อนที่เนื้อเยอะนะ ชอบที่เอ็นเยอะค่ะ ถ้ากินคากิ <coughs> หอมมาก เหมือนเขาเผามาค่ะ หน่อไม้นี่อ่อนมาก อร่อย กินกระดูกที <laughs> กินกระดูกทีไรมอมแมมทุกที โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ อิ่มไปกับกับข้าวมื้อที่แล้วนะคะ ก็มินก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดู คลิปของมินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปกับข้าวเก่าหรือกับข้าวใหม่ก็ยังมาดูคลิปมินนะคะ ก็มินขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ